เอา สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกกำลังใจ ตอนนี้ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วครับ เดี๋ยวยิ่งจะเป็นข่าวดีเรื่องอะไรครับ แปลงที่สองก็จะตามมาติดๆ <laughs> เขาจะแจ้งความกล่าวโทษแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ จะมีการปักป้ายแล้ว <laughs> โอ้ย ตายแล้ว อะไรเนาะ กรรมเวรอะไรเนาะ พี่น้อง FC นะ ไปสูดรดน้ำแปดวัดก็บ่เซา <laughs> จะตามมาติดๆ แล้วครับพี่น้อง FC อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ แปลงแรกก็อ่วมอรไทยแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะครับ <laughs> หายใจไม่ทั่วท้องแล้วนะครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ขนาดแปลงแรกนี่ ยังจะมาโดนแปลงที่สองอีกครับ พี่น้อง FC <laughs> สีสี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันดีของน้องหยวกเนา <laughs> สีสีอมุตโศก โจกอันนี้เป็นโจกไม้จันทน์ ขันอันนี้เป็นขันไม้แก้ว มื้อนี้เจ้าสิเข้าหลักนี่ มื้อนี้เจ้าสิเข้าตาราง <laughs> ไข่หน่วยนี้เป็นไข่ไก่ย้อง ตองกล้วยนี้เป็นตองกล้วยตีม <laughs> ใบตองพัดใบหวี มื้อนี้เจ้าสิเข้าคุกแน่นอน ขาเจ้าไปอยู่คุกแล้วครึ่งหนึ่ง <laughs> ขวัญว่าเจ้าไปอยู่สวนทุเรียน ขวัญว่าไปอยู่สวนหวายก็ให้มาเด้อ มานะขวัญนะ <laughs> ขวัญเจ้าว่าแปลงที่สองสิโดนอีกแล้วติอีหล่าเอ้ย <laughs> จะมีการปักป้ายอีกแล้วครับพี่น้อง FC เอาบันเทิงนะครับทีนี้ <laughs> โอ้ย นะครับพี่น้อง FC คือหมานสิเหรอ โอ้ ทำไมหมานจังวะ <laughs> สนอสิใส่สนอเห็นเสื้อผมครับ ผมเอาอยู่ครับ ผมเอาอยู่ครับ <laughs> สนาเข้าไป นะ คือหมานแท้นะ แปลงที่สองก็สิตามมาติดๆ <laughs> มา อันนี้ละกรรมเวร กรรมเวรครับ กรรมบ่แบแล้วครับพี่น้อง FC <laughs> โอ้ กรรมบ่แบครับพี่น้อง FC แปลงที่สองก็สิตามมาติดๆ จะว่ามันจะกินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ครับ โทษทางอาญาได้นี่ โทษต่อแผ่นดินนะนี่ คนที่ทำลายชาติทำลายแผ่นดิน คลิปวิดีโอชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่าง รอดยาก กูบอกไว้เลย <laughs> ต่อให้โคตรพ่อโคตรแม่ทนาย น่าจะเป็นข่าวดีก่อนสงกรานต์นะ พี่น้อง เขาจะจัดให้นะ เขาจะจัดให้น่าจะเป็นข่าวดีก่อนสงกรานต์นะ มีข่าวดีมาบอก เอาไหม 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 เอา <laughs> เสียงล่ำลือ เสียงล่ำลือถึงข่าวดี ข่าวดีๆ มีหรือใครไม่ถูกใจ นึก นึก นึกถึงวันใหม่ นึกอยากให้มันถึงไวๆ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC โอ้ ตายแล้ว มีข่าวดีมาบอก <laughs> สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ฮะ จะทำยังไงล่ะทีนี้ <laughs> มันสิบ่ตายซะติ แปลงแรกก็อ่วมอรไทย และจะมาโดนแปลงที่สองอีก ได้ยินข่าวแว่วๆ มาแล้ว น่าจะก่อนสงกรานต์นะครับพี่น้อง FC ตอนนี้ก็รวบรวมพยานหลักทงหลักฐานอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ <laughs> นะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะ ถ้าปักปงปักป้ายอะไรเรียบร้อย มีอะไรครับ ไปรับทราบข้อกล่าวหา รับทราบข้อกล่าวหาแล้วอะไรอีกครับ <laughs> ประกันตัวแหละทีนี้ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC ตอนนี้ยังขอความเป็นธรรมเป็นธรรมอยู่นะครับตอนนี้ ยังขอความเป็นธรรม ขอความเห็นอกเห็นใจจากอัยการอยู่นะครับ <laughs> คิดว่าจะรอดแต่ไม่รอดครับพี่น้อง FC เพื่อประวิงเวลา พอได้หายใจนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะ อ๋อ นางจะเป็นโรคไส้เลื่อนนะครับพี่น้อง FC นะ นางจะเป็นโรคไส้เลื่อนนะ ไอ้เลื่อนไป มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ มันไม่ได้ช่วยห่าเหวอะไรนะ มันไม่ได้มีผลดีกับเจ้าตัวเองเลยนะ ทนวยนะครับ ของตัวเองก็ โอ้ย ครับ ออกมาโฆษณา ขี่เจี้ยวไปโฆษณา ว่าเป็นคนดีเมืองศรีสกล <laughs> ขี่เจี้ยวไปโฆษณา ว่าเป็นคนดีเมืองศรีสกล <laughs> ขี้คุยขี้โม้อย่างนั้นอย่างนี้แหละครับพี่น้อง FC แต่ลูกความมันนี่ โอ้ย ขี้แตกเยี่ยวเหี่ยแล้ว <laughs> ขี้แตกเยี่ยวเหี่ยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ หน้าแลหน้ากำเข้าบัดนี้ หน้าแฮ่งเป็นหลุมเข้า <laughs> หน้าตอบเขาก็ไม่บัดนี้ <laughs> เบิ่งเอากว่า บ่ก็บ่ได้ว่าเอาเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ไปเข้าคุกแล้วครับ ขาหนึ่งแข้งหนึ่งเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว <laughs> นะ ทนวยก็รังสรรค์เรื่องให้ครับ รังสรรค์เรื่องให้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ จะให้ติดคุกเร็วๆ <laughs> รังสรรค์เรื่องให้ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ ตอนนี้นะครับ ในนิทานเรื่องนี้ไม่เอาแต่ค่าวิชาชีพอย่างเดียวเลย เอาเงินหลังบ้านด้วยนะ เสริมด้วยอะไรครับ ร้องเรียนด้วยนะครับ ตอนนี้ คืออาชีพหลักของเขาคือร้องเรียน อาชีพหลัก อาชีพรองคืออะไรครับ <laughs> ว่าความ <laughs> อาชีพหลักคือร้องเรียน นี่นะครับนะ การไปนี่นะครับ ต้องมีเงินค่าน้ำมันนะครับนะ